เมื่อคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสำเร็จในธุรกิจ มีข้อคิดที่ดีมากๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจค่ะ นั่นคือจงอย่าเพียงอยากทำธุรกิจ เพราะถ้าคุณแค่อยาก คุณจะประสบความสำเร็จได้เท่าที่คุณต้องการเล็กๆเท่านั้น แต่จงพยายามทำมันให้ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะนั่นคือคำตอบว่า ถ้าคุณต้องการความสำเร็จแบบมากที่สุด คุณต้องมีหลักคิดในการทำธุรกิจค่ะ และคุณกำลังอยู่กับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ topic สั้นๆ คำถามที่ต้องตอบเมื่อต้องการสำเร็จในธุรกิจค่ะ ในเรื่องราวของการทำธุรกิจ มันเกี่ยวข้องกับการลงทุน ทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งศักยภาพของคุณ ทั้งการบริหารจัดการ เครือข่ายทีมงาน และลูกน้องของคุณค่ะ วันนี้ถ้าคุณต้องการเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ สิ่งที่คุณต้องคิดและให้ความสำคัญคือเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ เรื่องแรก ถ้าคุณเพียงแค่อยากสำเร็จในธุรกิจ สิ่งที่คุณทำก็อาจจะเริ่มต้นจากคุณตั้งใจจะอยากทำอะไร อยากบอกเล่าอะไร อยากนำเสนออะไร อยากขายอะไร อยากมีแนวคิดแบบไหน คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วคุณก็แค่ว่าฉันมีทุน ฉันจะเปิดธุรกิจที่นี่ ฉันจะเปิดธุรกิจแบบที่ฉันตั้งใจไว้ แบบที่ฉันต้องการให้ ฉันก็จะเปิดในมุมของฉันมุมเดียวเลยค่ะ สมมุติว่าคุณเนี่ยมีแนวคิดจะเปิดมินิมาร์ทในชุมชนชุมชนหนึ่ง คุณก็แค่ไปหาทำเล แล้วคุณก็เปิดเอาสินค้าที่คุณคิดว่ามันดีมาวางไว้ หลังจากนั้นคุณก็เปิดค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ความสำเร็จของคุณก็จะเป็นระดับที่หนึ่งเท่านั้น เลเวลที่หนึ่งค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าก่อนที่คุณจะเปิดมินิมาร์ทแห่งนี้ คุณไป survey ก่อนว่าคนกลุ่มนี้หรือชุมชนที่นี่เขาต้องการแบบไหน เขามีวิถีชีวิตแบบไหน เขาอยากได้อะไรมา support เขา เขาอยากได้อะไรที่มันตอบโจทย์เขา คุณลอง survey ความต้องการของลูกค้าคุณก่อน ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ แล้วคุณทำสิ่งที่เรียกว่าตอบสนองกลุ่มลูกค้าของคุณ ตอบสนองเป้าหมายกลุ่มลูกค้าของคุณ คุณทำคอนเทนต์ คุณทำเนื้อหา คุณทำสินค้า ที่มันตอบสนองกลุ่มลูกค้าของคุณ ความสำเร็จของคุณก็จะเป็นเลเวลที่สองค่ะ เพราะเมื่อคุณไปเปิดแล้วมันตอบโจทย์ลูกค้า ลูกค้าก็จะวิ่งเข้ามาหาร้านคุณ ถ้าคุณทำประชาสัมพันธ์ดีด้วย ลูกค้าก็จะมาหาคุณ แล้วตอบโจทย์เขา ให้ความสำคัญกับเขา ความสำเร็จของคุณก็จะเป็นเลเวลที่สองค่ะ แต่ถ้าคุณอยากสำเร็จหรือคุณต้องการความสำเร็จที่สุดยอดกว่านั้น คุณอาจจะต้องทำเลเวลที่สามค่ะ เลเวลที่สามคือคุณมีสินค้า คุณค้นหากลุ่มเป้าหมายและค้นหาความต้องการของเขา ทำสิ่งที่ตอบโจทย์เขา นั่นคือเลเวลที่สองนะคะ แต่เลเวลที่สามคืออะไร นอกจากคุณทำที่หนึ่ง คุณทำที่สองแล้ว เลเวลที่สามคือ คุณให้เขามากกว่าความคาดหวังของเขา คุณให้เขาสิ่งที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายค่ะ เหนือความคาดหมายคืออะไร พี่ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณเป็นร้านค้าออนไลน์ สมมุติว่าคุณเข้ามาทำร้านค้าออนไลน์ค่ะ สิ่งแรกคือคุณมีสินค้า สิ่งที่สองคือคุณตอบโจทย์ลูกค้าตามความต้องการตามปัญหาของเขา มันยังไม่พอค่ะ ถ้ามันจะเหนือความคาดหมาย คุณต้องให้สิ่งที่เหนือความคาดหมาย เช่น ลูกค้าเข้ามาถามหนึ่งเรื่อง สิ่งที่คุณจะตอบคือ คุณตอบหนึ่งเรื่องไปแล้ว คุณแก้ปัญหาเขาไปแล้ว คุณมีสิ่งที่มากกว่า เช่น คุณมีของแถม คุณมีบริการที่ส่งไว คุณมีบริการเก็บปลายทาง คุณมีบริการแบบแพ็กเกจแบบดีเลิศ แล้วคุณให้ของแถม คุณมี thank you card ไป เมื่อลูกค้ารับสินค้าของคุณแน่นอนค่ะ ความประทับใจจะเกิด เพราะเขาแค่คาดหวังว่าได้สินค้าตรงที่เขาต้องการ คาดหวังแรกนะคะ คาดหวังที่สอง แพ็กเกจจิ้งดูดี ดูดี ดูให้ความสำคัญ แพ็ค เอ่อ คาดหวังที่สาม คือส่งไวมาก คาดหวังที่สี่ มีเก็บปลายทางได้ คาดหวังที่เหนือความคาดหวังคือ มีของแถมมาด้วย มี thank you card มาด้วย โทรศัพท์มาถามข่าวด้วย เห็นไหมคะ มันเหนือความคาดหวังของเขา ถ้าคุณสามารถให้เลเวลที่สามได้ ธุรกิจของคุณก็จะเป็นธุรกิจที่สำเร็จไว และมันสำเร็จเห็นผลจริงค่ะ ลองนำสามสิ่งนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ เลเวลที่หนึ่ง เป็นเลเวลที่คุณอยากทำ เลเวลที่สอง คือตอบโจทย์ เลเวลที่สาม เหนือความคาดหมายค่ะ สามเลเวลนี้มันไม่ได้ทำยาก ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในธุรกิจของคุณจริงๆ พี่เชื่อว่าคุณสำเร็จได้ค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ